ในดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยป่าดงดิบอันหนาทึบเผ่าหนึ่งที่ชื่อว่า เผ่าดาวเคราะห์ ใช้ชีวิต โดยพึ่งพาธรรมชาติในการอยู่รอดพวกเขาเชี่ยวชาญในการล่าสัตว์ และรู้จักป่าอย่างลึกซึ้งทุกคนในเผ่าเติบโตขึ้นมากับเรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในป่าที่แฝงตัวอยู่ในเงามืด ไม่มีใครเคยเห็นมันแต่ตำนานเล่าขานว่า มันมีพลังมากเกินกว่าจะต่อกรได้ เด็กหนุ่มชื่อว่านาคิน เป็นนักล่าที่เก่งกาจที่สุดในรุ่นของเขาเขาเติบโต มากับการฝึกฝนการล่าสัตว์จากพ่อและนักรบในเผ่าทักษะของเขาในการซ่อนตัว และติดตามรอยสัตว์ทำให้เขาเป็นที่ยอมรับในหมู่บ้านนาคิน มีความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถนำพาความรุ่งเรือง และความปลอดภัยมาสู่เผ่าของเขาได้ วันหนึ่งขณะที่นาคินกำลังออกล่าสัตว์กับเพื่อนนักล่าในป่าเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดป่าที่เคยคุ้นเคยกลับดูเหมือนเปลี่ยนไปความเงียบสงบที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความเงียบงันที่น่าขนลุกนาคินหยุดเดิน และตั้งใจฟังเขาได้ยินเสียงฝีเท้าที่ไม่คุ้นเคยไกลๆ ข้ารู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองเรา นาคินพูดขึ้น เพื่อนนักล่าหยุดและมองไปรอบๆ เจ้าหมายถึงอะไร เพื่อนของเขาถามด้วยความระแวง นาคินรู้สึกถึงความแปลกประหลาดในอากาศที่ทำให้เขาหวาดระแวงข้าไม่แน่ใจ แต่ข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ในป่า และมันไม่ใช่สัตว์ที่เราคุ้นเคย ทั้งกลุ่มตัดสินใจจะกลับหมู่บ้านก่อนที่ความมืดจะตกลงมาแต่ระหว่างทางกลับนาคิน และเพื่อนๆของเขาพบรอยเท้า ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนรอยเท้านั้นใหญ่ เกินไปที่จะเป็นสัตว์ป่าธรรมดาพวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่าบางสิ่งที่แฝงตัวอยู่ในป่าอาจไม่ใช่เพียงแค่ตำนานอีกต่อไป เมื่อพวกเขากลับถึงหมู่บ้านนาคิน ได้นำเรื่องราวของรอยเท้าลึกลับไปเล่าให้ผู้เฒ่าฟังผู้เฒ่า ซึ่งเป็นผู้ที่รู้เรื่องราว และตำนานทั้งหมดของเผ่าเล่า ด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมรอยเท้านั้น อาจเป็นสัญญาณจากสิ่งมีชีวิตที่เราเชื่อว่าเป็นเพียงตำนาน มันอาจกำลังกลับมา คำพูดของผู้เฒ่าทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกกังวล แต่สำหรับนาคินนี่คือโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาคือผู้กล้าที่จะปกป้องเผ่าของเขาเขาตัดสินใจ จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในป่า และปกป้องหมู่บ้าน จากอันตรายที่คืบคลานเข้ามา นาคินยืนมองรอยเท้าขนาดใหญ่บนพื้นดินความรู้สึกตื่นเต้น และความกลัวเข้ามาผสมปนเปกันในจิตใจของเขาแม้ว่ารอยเท้านั้นจะไม่คุ้นเคย แต่ก็ทำให้เขารู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่เคยเป็นเพียงแค่ตำนานอาจจะมีอยู่จริง เจ้าคิดว่าเป็นสัตว์อะไร เพื่อนนักล่าถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นแต่ระแวง ข้าคิดว่ามันไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดานาคินตอบ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามมันใหญ่กว่าสิ่งที่เราเคยเห็นข้าต้องหาคำตอบ นาคินตัดสินใจกลับไปยังหมู่บ้าน เพื่อนำข่าวนี้ไปบอกผู้เฒ่า เมื่อเขาไปถึงผู้เฒ่า ซึ่งนั่งเฝ้ามองไฟอยู่กลางหมู่บ้านเงยหน้ามองนาคินด้วยสายตาที่นิ่งสงบ เจ้าพบร่องรอยแล้วสินะ ผู้เฒ่ากล่าวอย่างช้าๆ ใช่ข้าเจอรอยเท้าที่ใหญ่และแปลกประหลาดในป่าข้าคิด ว่านี่คือสิ่งที่เจ้าเคยพูดถึง นาคินตอบด้วยความเคารพ ผู้เฒ่าพยักหน้าเบาๆก่อนที่จะพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ตำนานไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเงามืดนั้นมีอยู่จริง มันเคยเป็นเจ้าของป่าเหล่านี้ มานานก่อนที่พวกเราจะมาที่นี่ มันคือยักษ์ย้ายแห่งดงดิบ ผู้ซึ่งคอยเฝ้ารักษาดินแดนของมัน นาคินฟังด้วยความตกใจ เขาไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เคยฟังมาเป็นเรื่องจริง ข้าอยากพิสูจน์ ข้าอยากรู้ว่ามันมีจริงหรือไม่ นาคินกล่าวด้วยความมุ่งมั่น ผู้เฒ่ามองดูนาคินด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกก่อนจะตอบ เจ้าต้องระวังยักษ์ย้ายแห่งดงดิบ ไม่ใช่สิ่งที่จะเผชิญหน้าได้ง่ายๆ มันมาพร้อมกับพลัง และความลึกลับหากเจ้าต้องการเผชิญกับมัน เจ้าต้องเตรียมพร้อมทั้งกายและใจ นาคินพยักหน้าเขารู้ว่าการค้นหาสิ่งมีชีวิตนี้ จะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาไม่อาจยอมแพ้ ได้เขาเตรียมพร้อมที่จะออกผจญภัยลึกเข้าไปในป่า เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับยักษ์ย้ายแห่งดงดิบ และปกป้องหมู่บ้านของเขาจากภัยที่อาจเกิดขึ้น รุ่งเช้าหลังจากที่นาคินได้รับคำเตือนจากผู้เฒ่าเขาตัดสินใจออกเดินทางสู่ป่าดงดิบ เพื่อตามหาร่องรอยของยักษ์ย้ายแห่งดงดิบบอ เขารู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ อาจเต็มไปด้วยอันตรายแต่ความมุ่งมั่นที่จะปกป้องเผ่าของเขา และพิสูจน์ความกล้าหาญทำให้นาคินไม่อาจละทิ้งภารกิจนี้ได้ นาคินเตรียมพร้อมทั้งหอกและอาวุธป้องกันตัวเขาเดินลึกเข้าไปในป่าที่หนาทึบ พร้อมกับสัญชาตญาณของนักล่าที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาป่านี้ แตกต่างจากที่เขาเคยรู้จักมันเงียบสงัดผิดปกติทุกสิ่งทุกอย่างดู เหมือนจะจับตามองเขาจากเงามืด ขณะที่นาคินเดินลึกเข้าไปในป่าเขาพบรอยเท้าเดิมที่ใหญ่โต และน่าประหลาดใจรอยเท้าพวกนั้นนำทางเขาไปยังพื้นที่ ที่ไม่เคยมีนักล่าคนใดกล้าเข้าไปมาก่อนนาคิน รู้สึกถึงความเย็นเยียบของอากาศที่เริ่มเปลี่ยนไป และเงามืดที่แฝงตัวอยู่รอบๆ นาคินหยุดพักชั่วครู่ที่ริมน้ำเล็กๆ ซึ่งซ่อนตัวอยู่กลางป่าเขากำลังคิดถึงคำพูดของผู้เฒ่ายักษ์ย้ายแห่งดงดิบ ไม่ใช่เพียงสิ่งมีชีวิตธรรมดามันเต็มไปด้วยพลังที่แฝงอยู่ในธรรมชาติ และมันปกป้องดินแดนนี้มานานก่อนที่จะมีมนุษย์อาศัยอยู่ ทันใดนั้นเสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นไม่ไกลจากที่นาคินนั่งอยู่เขารีบลุกขึ้นเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าทันทีที่เขาหันไปดูเขาเห็นเงาขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ในป่าลึก มันเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่หนักแน่นทุกฝีเท้าของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน นาคินจับหอกของเขาแน่นหัวใจเต้นแรงขณะที่เขามองเงานั้นใกล้เข้ามาแม้ว่าเขาจะรู้สึกถึงความกลัวที่ก่อตัวขึ้นภายในแต่เขาก็ไม่ถอยเขาต้องรู้ว่ามันคืออะไร และเขาต้องหยุดยั้งมันหากมันเป็นภัยต่อหมู่บ้านของเขา นาคินยืนนิ่งอยู่ข้างลำธารร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียดขณะที่เงาขนาดใหญ่เคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกทีทุกฝีเท้าของสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้ ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนมันไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาแน่นอนนาคินรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่กระจายออกมาจากสิ่งนั้นพลังที่ทำให้ป่าทั้งป่าดูเหมือนหยุดนิ่ง เงานั้นหยุดเคลื่อนไหวท่ามกลางต้นไม้สูงให้นาคินจ้องมองด้วยสายตาที่มุ่งมั่นขณะที่เขากำหอกในมือแน่นเขายังไม่เห็นสิ่งมีชีวิตนั้นชัดเจนแต่เขารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญหน้าคือยักษ์ย้ายแห่งดงดิบที่ผู้เฒ่าเล่าขานไว้ ทันใดนั้นเสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นขณะที่ยักษ์ย้ายแห่งดงดิบเดินออกมาจากเงามืดมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่โตมหึมา มีขนสีเข้มปกคลุมทั่วร่างดวงตาของมันส่องประกายสีเหลืองแปลกประหลาดขณะที่มันจ้องมองตรงมาที่นาคิน หัวใจของนาคินเต้นแรง แต่เขาไม่ถอยหนีเขาตัดสินใจเผชิญหน้ากับสิ่งนี้อย่างกล้าหาญแม้จะรู้ว่านี่อาจเป็นการเผชิญหน้าที่เสี่ยงที่สุดในชีวิตของเขา ยักษ์ย้ายแห่งดงดิบหยุดยืนอยู่ตรงหน้านาคินมันไม่ได้โจมตี แต่ดูเหมือนจะเฝ้ามองเขาอย่างสงบนิ่งนาคินรู้สึกถึงสายลมที่เปลี่ยนไป และความเงียบที่แผ่ปกคลุมรอบๆราวกับป่าทั้งป่าเฝ้ารอการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป นาคินคิดในใจว่าเขาอาจจะไม่สามารถเอาชนะยักษ์ย้ายนี้ ด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว เขาต้องหาวิธีที่จะทำความเข้าใจกับมัน หรือหาวิธีที่จะทำให้มันถอยกลับไปโดยไม่ต้องต่อสู้ เขาตัดสินใจค่อยๆลดหอกลง และมองดูยักษ์ย้ายแห่งดงดิบด้วยสายตาที่สงบเขาหวังว่าการแสดงออกถึงความไม่ก้าวร้าว จะทำให้สิ่งมีชีวิตนี้ยอมถอย แต่ในใจของเขาเขารู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวมีความเสี่ยง ยักษ์ย้ายแห่งดงดิบมองดูการกระทำของนาคินก่อนที่จะทำสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก้มตัวลง และใช้มือใหญ่ของมันขุดดินจากพื้นดินที่ข้างลำธารราวกับมันกำลังแสดงให้เห็นถึงบางสิ่งที่สำคัญนาคินรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้มาเพื่อทำร้าย แต่มีจุดประสงค์บางอย่างที่ลึกลับยิ่งกว่า นาคินจ้องมองดูยักษ์ย้ายแห่งดงดิบขณะที่มันขุดดินข้างลำธารเสียงดินถล่มและเสียงน้ำไหล รวมกันกลายเป็นจังหวะที่น่าพิศวงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงตำนานบัดนี้ อยู่ตรงหน้านาคิน ไม่ได้มาในฐานะศัตรู แต่ดูเหมือนจะมีจุดประสงค์ที่ซ่อนอยู่ ยักษ์ย้ายแห่งดงดิบยังคงขุดดินลงไปลึกขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันหยุดนาคินมองด้วยความสงสัย เขาสงสัยว่ามันกำลังทำอะไร และทำไมถึงเลือกที่จะขุดในจุดนี้ทันใดนั้นยักษ์ย้าย ดึงวัตถุขนาดใหญ่บางอย่างขึ้นจากพื้นดินมันเป็นหินก้อนใหญ่ ที่มีลวดลายแปลกประหลาดสลักลึกลงไปในเนื้อหิน นาคินค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เพื่อดูชัดๆหินก้อนนั้นดูเก่าแก่ และเต็มไปด้วยร่องรอยของเวลาที่ผ่านไปยาวนานเขาสังเกตเห็นว่าลวดลายบนหินนั้นคล้ายกับเครื่องหมายที่ผู้เฒ่ามักกล่าวถึงในตำนานเกี่ยวกับพลังแห่งดินแดนนี้ นี่อาจเป็นสิ่งที่มันปกป้อง นาคินคิดในใจ ยักษ์ย้ายแห่งดงดิบเฝ้ามองดูนาคิน อยู่เงียบๆขณะที่นาคินเข้ามาใกล้หินก้อนนั้นเขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากหินมันไม่ใช่พลังที่เป็นอันตราย แต่เป็นพลังที่ดูเหมือนจะผูกพันกับป่าและธรรมชาติโดยรอบ หรือว่ายักษ์ย้ายนี้ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นผู้พิทักษ์ นาคินถามตัวเอง ยักษ์ย้ายแห่งดงดิบเริ่มถอยหลังช้าๆ มันส่งสัญญาณให้นาคินรู้ว่ามันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขามันเพียงแค่ต้องการเปิดเผยสิ่งที่มันปกป้องมาตลอดหลายพันปี นาคินยืนอยู่ตรงหน้าหินก้อนนั้นด้วยความสงสัย และเคารพในพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ปกป้องดินแดนนี้ เขารู้ว่าหินก้อนนี้มีความสำคัญต่อป่าและยักษ์แห่งดงดิบ และตอนนี้มันได้ส่งต่อความลับนี้ให้เขารับรู้ ข้าเข้าใจแล้ว นาคินกระซิบ ยักษ์ย้ายแห่งดงดิบค่อยๆหันหลังกลับ และเดินลึกเข้าไปในป่าอีกครั้ง มันหายลับไปในเงามืดทิ้ง ให้นาคินอยู่เพียงลำพังกับความลับของหินศักดิ์สิทธิ์และพลังของป่า หลังจากที่ยักษ์ย้ายแห่งดงดิบถอยหายเข้าไปในป่าลึกนาคินยังคงยืนนิ่งอยู่หน้าหินศักดิ์สิทธิ์ที่ยักษ์ย้ายขุดขึ้นมาลวดลายบบหน้าหินยังคงเปล่งพลังบางอย่างที่เชื่อมโยงกับป่าและธรรมชาติรอบๆนาคินสัมผัสได้ถึงความลึกลับที่อยู่ในมือของเขาสิ่งที่เขาค้นพบนี้ไม่ใช่เพียงความลับของป่าแต่เป็นความลับที่ส่งผลต่ออนาคตของหมู่บ้านของเขา นาคินรู้สึกว่าการพบกับยักษ์ย้ายครั้งนี้ไม่ใช่การเผชิญหน้าที่เป็นอันตรายแต่เป็นสัญญาณว่ามีบางสิ่งที่เขาจำเป็นต้องเข้าใจ และนำกลับไปสู่หมู่บ้านเขาตัดสินใจกลับไปบอกเล่าทุกอย่างที่เขาได้พบให้ผู้เฒ่าและชาวเผ่าฟัง เมื่อเขากลับถึงหมู่บ้านสมาชิกในเผ่าต่างต้อนรับเขาด้วยความยินดีแต่เมื่อพวกเขาเห็นสีหน้าที่จริงจังของนาคิน พวกเขารู้ว่ามีบางสิ่งที่สำคัญเกิดขึ้น นาคินเดินเข้าไปหาผู้เฒ่าซึ่งนั่งอยู่หน้ากองไฟตรงกลางหมู่บ้านเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่การพบรอยเท้าใหญ่การเผชิญหน้ากับยักษ์ย้ายแห่งดงดิบไปจนถึงการค้นพบหินศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังลึกลับผู้เฒ่าฟังด้วยความสนใจและเงียบสงบ ข้าคิดว่าหินนั้นมีความสำคัญต่อป่ามาก มันอาจเป็นกุญแจที่ปกป้องดินแดนนี้มาเป็นเวลานาน นาคินกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผู้เฒ่าพยักหน้าเจ้าทำได้ดีนาคิน เจ้าพบสิ่งที่เราทุกคนตามหา สิ่งที่เจ้าเห็นและสิ่งที่ยักย้ายเปิดเผยคือความลับที่เราต้องเข้าใจ และอาจนำไปสู่ความรุ่งเรืองหรือความหายนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะปฏิบัติต่อมันอย่างไร นาคินรับฟังด้วยความตั้งใจเขารู้ดีว่าสิ่งที่เขาค้นพบไม่ใช่เพียงเรื่องของตำนานอีกต่อไปแต่เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับชีวิตของทุกคนในหมู่บ้าน ข้าจะทำอย่างไรต่อไป นาคินถาม ผู้เฒ่ามองดูเขาด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง เจ้าคือผู้ที่ป่าเลือกเจ้าจะต้องเป็นผู้พิทักษ์แห่งความลับนี้ ข้าจะสอนเจ้าเกี่ยวกับพลังที่แฝงอยู่ในหินนั้น และวิธีที่จะใช้มันเพื่อปกป้องเผ่าของเรา หลังจากที่นาคินเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้เฒ่าและชาวเผ่าฟังผู้เฒ่าก็เริ่มการฝึกสอนเขาเกี่ยวกับพลังแห่งหินศักดิ์สิทธิ์ผู้เฒ่าพูดถึงเรื่องราวในอดีตของเผ่าที่เชื่อมโยงกับพลังของหินและวิธีที่มันสามารถปกป้องหรือทำลายดินแดนนี้ได้ พลังของหินนั้นผูกพันกับป่าและธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรถูกใช้ในทางที่ผิดหากเจ้าเข้าใจมันและใช้พลังนี้อย่างถูกต้องเจ้าจะกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่แท้จริงของเผ่าเราผู้เฒ่ากล่าว นาคินใช้เวลาหลายวันหลายคืนในการฝึกฝนและทำความเข้าใจกับพลังที่ซ่อนอยู่ในหินศักดิ์สิทธิ์ผู้เฒ่าสอนให้เขารู้จักวิธีการสัมผัสพลังของธรรมชาติผ่านหินไม่ว่าจะเป็นพลังแห่งดินน้ำลมหรือไฟทุกสิ่งในธรรมชาติเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้ง ขณะที่นาคินฝืนเขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งระหว่างเขาและป่าทุกครั้งที่เขาเข้าไปในป่าเขารู้สึกถึงการต้อนรับที่อบอุ่นและความสงบจากธรรมชาติที่แผ่รัศมีออกมาเขาเริ่มเข้าใจว่าป่าที่เขาเคยเห็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังและตอนนี้เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลมัน ในคืนหนึ่งขณะที่นาคินนั่งอยู่หน้าหินศักดิ์สิทธิ์ที่เขาได้นำกลับมาจากป่าเขาเริ่มสัมผัสถึงพลังที่เพิ่มขึ้นเขาสามารถมองเห็นลวดลายบนหินที่เปล่งแสงอ่อนๆซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามการเคลื่อนไหวของธรรมชาติรอบๆผู้เฒ่ามองดูนาคินด้วยความพอใจ เจ้ากำลังเริ่มเข้าใจแล้ว เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกให้ปกป้องดินแดนนี้ เจ้าต้องพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต นาคินรู้ว่าเขายังมีอีกมากที่ต้องเรียนรู้แต่เขามุ่งมั่นที่จะปกป้องเผ่า และดินแดนนี้ด้วยพลังที่เขาได้รับ หลายวันผ่านไปขณะที่นาคินเรียนรู้และฝึกฝนการใช้พลังของหินศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อมโยงระหว่างเขากับธรรมชาติยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นเขาสามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าและพลังที่ซ่อนอยู่ในลมน้ำ และดินความสามารถนี้ ทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่กว้างใหญ่ แต่ในค่ำคืนที่สงบสุขนั้นสัญญาณแห่งความเปลี่ยนแปลงก็มาถึงเมื่อสายลมเย็นแปลกประหลาดพัดผ่านหมู่บ้านนาคิน ที่นั่งเฝ้าหินศักดิ์สิทธิ์รู้สึกถึงการสั่นสะเทือนบางอย่างที่ไม่ปกติ ทันใดนั้นผู้เฒ่ามาถึงพร้อมกับข่าวร้ายนาคินเรามีศัตรูศัตรูใหม่กำลังมาพวกเขาคือเผ่าที่อยู่ทางทิศเหนือเผ่าที่ไม่เคารพธรรมชาติ และพลังศักดิ์สิทธิ์พวกเขาต้องการยึดครองป่าและทำลายทุกอย่างที่ขวางทาง นาคินลุกขึ้นทันทีเขารู้ว่าเวลานี้คือการทดสอบครั้งสำคัญเขาจะต้องใช้พลังที่ได้รับการสอนมาเพื่อปกป้องหมู่บ้านและป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ข้าพร้อมแล้วนาคินพูดด้วยความมุ่งมั่น ผู้เฒ่าพยักหน้าและกล่าวว่าเจ้าจะต้องใช้พลังแห่งหินนี้ในการสร้างสมดุลไม่ใช่เพียงเพื่อทำลายแต่เพื่อปกป้อง และรักษาความสงบของดินแดน นาคินออกเดินทางพร้อมกับนักรบจากหมู่บ้านเขาเดินลึกเข้าไปในป่าพวกเขาเผชิญหน้ากับเผ่าที่รุกรานซึ่งดูเหมือนจะมีเจตนาทำลายทุกสิ่งเพื่อครอบครองพื้นที่ใหม่ ขณะที่การปะทะกันใกล้เข้ามานาคินสัมผัสถึงพลังแห่งธรรมชาติที่ไหลผ่านเขาเขาเรียกใช้พลังของหินศักดิ์สิทธิ์สร้างแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ศัตรูสะดุดและหยุดชะงักป่าเองตอบสนองต่อพลังของเขาต้นไม้ และลมเริ่มเคลื่อนไหวปกป้องพวกเขาจากการโจมตี นาคินไม่เพียงแค่ต่อสู้แต่เขาใช้พลังเพื่อควบคุมสถานการณ์เขาทำให้ศัตรูตระหนักถึงพลังแห่งธรรมชาติที่พวกเขาไม่ควรละเลย และพวกเขาเริ่มถอยกลับอย่างรวดเร็ว ในที่สุดศัตรูถูกขับไล่ออกไป และหมู่บ้านก็ปลอดภัยนาคินพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือผู้พิทักษ์ที่แท้จริงเขาใช้พลังของหินศักดิ์สิทธิ์เพื่อปกป้องและสร้างสมดุลให้กับดินแดน หลังจากการต่อสู้กับผู้รุกรานจากเผ่าทิศเหนือหมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งนาคินได้รับการยอมรับในฐานะผู้พิทักษ์แห่งหมู่บ้านผู้คนต่างยกย่องเขาในความกล้าหาญและความสามารถในการใช้พลังของหินศักดิ์สิทธิ์เพื่อปกป้องดินแดน การที่นาคินสามารถควบคุมพลังแห่งธรรมชาติและสร้างสมดุลระหว่างธรรมชาติกับผู้คนได้ไม่เพียงแค่ปกป้องหมู่บ้านจากภัยคุกคามแต่ยังทำให้เผ่าของเขาเข้าใจความสำคัญของการเคารพธรรมชาติ และพลังที่ซ่อนอยู่ในโลก ผู้เฒ่ากล่าวกับนาคินขณะที่พวกเขานั่งอยู่ข้างกองไฟในคืนแห่งชัยชนะ เจ้าทำได้ดีมากนาคินเจ้าพิสูจน์แล้ว ว่าเจ้ามีความเข้าใจในพลังและความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับมัน ข้าภูมิใจในตัวเจ้า นาคินยิ้มแต่ในใจเขารู้ดีว่าชัยชนะครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเพราะพลังของเขา แต่เป็นเพราะการร่วมมือกันของทุกคนในหมู่บ้าน และเพราะพลังของธรรมชาติที่คอยปกป้องพวกเขา หลังจากเหตุการณ์นี้หมู่บ้านก็เริ่มฟื้นฟูความสงบสุข และมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นผู้คนในเผ่าเริ่มให้ความสำคัญกับการรักษาธรรมชาติ และพลังที่เชื่อมโยงกับป่านาคินยังคง ใช้พลังของหินศักดิ์สิทธิ์ เพื่อปกป้องและรักษาความสงบของดินแดนที่เขารัก เวลาผ่านไปนาคินกลายเป็นตำนานในหมู่บ้านของเขาชื่อของเขาถูกเล่าขานในเรื่องราวเกี่ยวกับผู้พิทักษ์ที่ใช้พลังแห่งธรรมชาติ เพื่อปกป้องดินแดนจากอันตรายผู้คนต่างรู้ว่า เขาคือผู้ที่ได้รับเลือกจากป่า และพลังของเขาจะยังคงอยู่ เพื่อรักษาสมดุลให้กับดินแดนนี้ตลอดไป